สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพ่งพี่น้องขับประทาเชื่องชุ่มกูบานประตำหนักกูพานกูเมืองงามในเรื่องหนองหานแล่ตระการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องเท่าชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับพับตอนกับสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้ว เมืองสกลนครกับบรรยากาศเมื่อนี้พาพี่พ่อน้องมาสัมผัสกับบรรยากาศของโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมสวัสดีพี่เบียร์ครับผมนะครับบรรยากาศเขื่อนน้ำอุ่นปริมาจ้าคือพี่น้องโดนเติบแล้วนะครับพี่น้องครับพี่น้องเบื้องบรรยากาศของเขื่อนน้ำอุ่นอำเภอพะโคนสกลนครบ้านผมสากรพี่น้องครับผมนะโอ้ยนะครับสุดลูกหูลูกตาครับบรรยากาศครับเขื่อนน้ำอุ่นสกลนครเขื่อนน้ำอุ่นแดงครับผมสวัสดีอาจารย์ป่องและผอบี้สากรบันนี้
สวัสดีคร
โอ้โหั
บ
นี่ละสมขึ้นอยากว่าบาดีซอยจุ
ครับครับ
ไอ้จัดให้ไปไหนบนเฮ็ดแซ่บเด้อ
ครับจะอยากสูลวกแล้ว
อือหือ
เป็นอยากสูครับเห็นมันลวกเอาครับ
ครับผม โอ้เตาแก๊สหน่อยผมเนาะ
เนี่ยครับ
ไปปิกนิกเดี๋ยวถ้าไก่พี่น้องครับผมอ่าใส่ถังแก๊สด้วยใส่ถังแก๊ส
ฮะทางแก้วมันอยู่ทางนี้ครับ
อยู่ใส่
ทางนี้ครับ
ใส่เหรอ ใส่ถังแก๊ส โอ้แก๊สกระป๋องนี่ตี
เนี่ยครับ
โอ้มาสะดวกสบายที่พี่น้องผู้เรานำฟดดวงดวงอยู่
โอ้ย
สวัสดีผอพี่อาจารย์ป๋องอีกครั้งหนึ่งครับผม เมื่อนี้บรรยากาศของการปาร์ตี้พี่น้องครับมาปิกนิกกันณสันเขื่อนน้ำอูนนะครับอำเภอ
เอาไปลวกลวกกินตับบ่
พังโคนจังหวัดสกลนครครับ ผมก็ได้ใส่เสืองามแท้นี่
ฮะ
ก็ได้ใส่เสืองามแท้ลูกละ
โอ้ย
ใส่ยืนตรงพ่อบังดู
นี่ยันตรงพี่ ใช่ตรง
พูดน่ะโอ้ลวกตับแล้วอ้าว
เอาลวกเอา เออ
อ๋อบังลาบ่กินดิบตี
เนี่ยครับเพิ่นมากินดิบครับ
ครับผม อ่ายืนตรงดูขอบคุณครับน้ำยาปรับผ้านุ่งไอลิสลี่
ครับผมครับ
ขอบคุณไอไส้นะครับขอบคุณคุณพี่สุภาชัยนะครับ
ครับ
ที่ส่งมาให้
ครับ
มีอย่างที่เพิ่นส่งมาให้อาจารย์เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าก็หนาขาวขึ้นนะพี่
อะไรครับ ฮะ
ก็หนาขาวขึ้นเนี่ย
หน้าขาวขึ้นไหมครับ
เออ
ผมใส่อันนี้แล้วครับเนี่ย
อันไหนเอา
นี่ครับ
สบู่นี่บ่
แม่ครับมีสบู่มีเจลล้างหน้าครับครับ
ป้า ขอบคุณพี่สุภาชัยนะครับที่
แม่ครับ
ส่งผลิตภัณฑ์นะครับ ว่าสิเป็นอ่าเรื่องของมีอย่างนี้ไอ้ยกยกบังแน่ยกบังแน่
ฮะ อันนี้
มีอย่างแน่
ว่าสิเป็นเจลล้างมือครับแอลกอฮอล์แม่ครับ
เออ เจลล้างมือ เออน้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็มีบ่พนุ่มหลังยกด้วยล่ะ
แม่ครับ อันน้ำยาล้างจานครับ
เออ ยาล้างจานอ๋อครับผม
ครับ ยาปรับผ้านุ่มครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ
ยาสงสัยน้ำยาซักผ้าครับตัวนะครับ
ครับผมครับ
มือมือมือนะครับ
เออนะฮะครับผมที่เพิ่นส่งมาให้มีอย่างอื่นนึงให้พี่น้องมึงดูนะครับกับผลิตภัณฑ์นะครับ
น้ำยาซักผ้าครับ
น้ำยาซักผ้าไอริสลี่เนาะโอ้ขอบคุณพี่สุชัยไอไส้เด้อนะครับที่ส่งมาให้ผอบีมาไม่ได้ส่งมาเสียงเพียวเด้เออส่งมาให้ผอบีพนะว่าปานผอบีมันซักผ้าเอาโลด แปดปีมันก็มาซักผ้าเมื่อนี้พาพี่พ่อน้องมากินซอยจุบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติบรรยากาศของเขื่อนน้ำอุ่นบ้านพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ้งครับผมเอาอาจารย์ปอง
ครับ
เสร็จแล้วหลังตอนเหนือเจ้าปุ้ยเมื่อบานเมื่อกี้สองเดือนได้กินได้กินบ่เนี่ย
เอาตับก่อน บ่ครับ
ข้าจะเกี่ยวเขาตี
แม่ครับอยู่ในปงในป่าครับ
ว่ามันย่ำคิดฮอดจะกินเนื้อบ่คิดฮอดตนาไอ้นี่ตี
โอ้ยขึ้นหอดแล้วครับขึ้นหอดมั่วอยู่หน้าครับ
ขอบคุณครับเนื้อแดงจึ้งคืนขอบคุณเขียงเนื้อลุงดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณเสียทวนกับเจออนนะครับผมนะครับซึ่งคุณนะเอาเนื้อให้น้องอนุงโอ้ยอ่อนซ่อนครับขอบคุณไอ้ไส้ได้ไอ้เด้อนะครับผมนะฮะผอบีกะเออคุณนะว้าวจวดอาจารย์ผอบีจวดจวดจวดบังลาจวดคุณนะฟดดวงดวงพี่น้อง แก้วห่วยมันฟดแล้วมันนำสุดเรียงเนี่ย พี่น้องครับเบิ้งครับดูคำนี้จากอาจารย์ป่องครับผมมาด
ไอ้พ่อว่ามึงครับมัน
ฮะ
มันเสียเป็นลวกสุกครับเอาลงลงเปิดฟ้าหมอสิเหรอ
อ๋อ ครับผมอืมเอาเอาลง
อ่า
ตะไคร้บนน้ำที่จาน
บ่ครับ
เอาใส่รถดีกับพ่อเนาะ
ครับ
ของเจ้าได้บาทอาจารย์ป่อง
นี่นะครับ
ของเจ้าเข้ามายังเสียที
เนี่ยครับ
เงี้ยบาทเนี่ย
พ่อพ่อบอกผู้ดี
มันมันปอบด้วยนี่
บอกฟังว่า
มียังครับ
แป๊บปองผักโอ้ยผักนี่ผักปลอดสารพิษพี่น้องครับผมเขาไม่เคยใส่สารพิษเขาเขาใส่ตั้งแต่ ฟลอริดอนครับผม <laughs> ฟลอริดานวะ
โมแมนครับปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยคอกครับ
ปุ๋ยเออนะครับของคุณยายเอาใหม่ครับผมป้าดครับพี่น้องครับบรรยากาศครับผมค้ากหลายครับโอ้ยใส่อาจารย์ป่อง
ญี่ปุ่นขี้งัวครับ ครับ
คืออยากได้กินครับเบิ้งด้วยยังไงเจ้ากินไหน
เดี๋ยวครับ
อือหือฮะ
พัน เนื้อพันขาขี้ริ้วครับเนี่ย
จะไหนเกาะ
เนื้อพันขาขี้ริ้วครับ
ป้าดเห็นเบิ้งด้วยใส่นกถวยแก้วครับดู
ป้าพ่อ
พี่น้องครับเบิ้งครับอือ
ครับถั่วเจียว
พูดน่ะไอ้
โอ้โห
มาครับนี่ไอ้
นี่
โอ้ยปอง
เออพี่เบียร์ไม่กินหมดพี่เบียร์ไหม เอ้ยหนึ่งสองสามอ้าม
โอ้ยพ่อพ่อพ่อ
อุ้ยเอาเอาเข่าซะนั่นในเวลาเจ้าก็จะเป็นแต่แสบแถวบางส่งไหม
พ่อพ่อ
อืมยังเบีย
พ่อพ่อ
นะ
ฮะ
พ่อ
ปอบได้ยังนี่
พ่อนี่
คนคักๆเลย
พ่อ
เอ้ยพูดนะคำขอพี่น้องครับพูดนะเอาเต้าพักซะนั่นบักละ เลือดได้สัน
อืม
คือจะว่ามักเลือดมักเลือดแท้
เดี๋ยวคำต่อไปครับ
อืมอันนี้ตับเอานี่ ป้าพี่น้องครับเบิ้งอาจารย์ปองครับบัดนี้ครับ ขากหลายพี่น้องเอ้ยแก้ว สู่เขาอาจารย์ปองสู่เขาบ้านเฮามันแรงอาจารย์ จวดพี่น้องจวด พอพี่
ครับ
มันสุกหรือเปล่าเปิดฝามดู เอ้ยมันสุกตัวลูกนี่ดูนะของเจ้า
พ่อครับพ่อครับพ่อครับอันนี้อันนี้อันนี้
ฮะ
อันนี้
อันนี้จงไฟฟ้ามาเด้อ
ฮะ
อันนี้จงไฟฟ้าแม่
ตัวพยังงามเนี่ยครับผมกับพ่อเอาไปแล้วพ่อซื้อมาสามโลพุ่นพ่อจงไปยังงาสองขีดนึง
มันจะอิ่มเนาะไหม
เอาอุ้ย
เดี๋ยวพ่อ ผมอาปากมา
พี่น้องครับอาจารย์ปองกับผมไม่ถั่วอีใบบ่อาจารย์ อืมแก้ว
เอามามา
ฮะให้ควายลูกมันสิความ เออพ่อมากินเขาลูกพ่อมาอยากกินเขาพ่ออิ่มเรา
พอกินได้พ่อ
ฮะ
พอกินบ่
ให้พ่อกินเขารีสิ
แม่พ่อ
ผมเข้ามาว่าอาจารย์ปองเออ จุ่มเลือดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย อ้ำเอ้ยแก้วแก้ว เอ
พ่อ้
ย
มาพอจอยเขาอีกอะ
เดี๋ยวอีกคำคำเนี้ยเนี่ย อืม ปิดไฟหลับปิดไฟ ปิดไฟซะเอามาแตกสาวแถวบ้านเนี่ย อืม ต้มลงมันหยาบด้วยเนื้อต้องให้บางบาง อืม หากหลายพี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศ สันเขื่อนบ้านเรา เดี๋ยวสำหรับบรรยากาศครับ ว่าเขื่อนมาเท่าเป็นจังไรเนี่ย ซอยจัดปองซอยคุณนะ อือหือ บ่เอามือเจ้าของเสอาจารย์เด้อ
ครับครับนี่อันพ่ออยู่
อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศสันเขื่อนพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสันเขื่อนผม พี่เบียร์ไม่กินบ่ นะบรรยากาศครับอันนี้คือฝั่งซ้ายมือนะครับ ห่างจากบ้านผมสิบกิโลพี่น้องบ่ไกลครับ คุณนะเสียงมอไซค์ แต่อันนี้คือ บรรยากาศสันเขื่อนบ้านเรานะฮะ ทางไรครับพี่น้อง อืมบรรยากาศย่ำคำแสงได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับคุณนะทักทายครับ แก้ว ทีมงานยกมือเลยถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ อุ้ยแสบบ่จันป่อง
เสียครับ
มามามา
อือหือเอาละเอาอือหือคุณนะ แสงตะเวนกำลังตกนี่พี่น้องครับ ดวงตะเวนยังมีแสงคนซื้อแดงยังคือเก่า อือหือพักกันนะอุ้ย
ครับเปลี่ยน
ป้อมป้อมพักกันนะใส่พักกันนะอาจารย์
ครับ ครับเปลี่ยนบรรยากาศมาเลยครับจากตรงไหนตรงหน้าเขามากินอยู่ตีนสันเขื่อนครับ
อ่าครับผมพี่น้องครับผมนะแสงเข้า
นะครับ
ได้เลยพี่น้องเอ้ยนะครับคักหลายครับผม เอาป้อมใส่จันปองป้อมใส่ ผู้สาว อุ้ยผู้สาว
โอ้ย
เอินผู้สาวเสย
ไม่ได้ใช่ปะ
ผู้สาวน้องกี่ หันเท้าก็เด็กก็จะเอินแมวแล้วเนาะ เอามาครับเบิ้งครับเบิ้งอาจารย์ปองครับ ช้าช้าครับช้าช้าครับนี่ครับ ใครจะเอฟซีครับผมกิ้มเลือดพร้อมปาดเอา ไอ้ คักหลาย
อืม
อุ้ยพี่น้องครับมาคักสบายดี
ความพัฒนาใช่ครับ
บรรยากาศมันฮัลโหลลุงทอมมาแล้วครับผม ลุงทอมมาแล้วอ่ะ นะฮะบรรยากาศพี่น้องครับเอา ลุยพี่น้องลุย คักหลายครับ อ้าวลุยจันป่องลุยลุย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮามือนี่แบบสันเขื่อนเนาะ เอาดูใส่คำยังไงดู คำยังไงดูคำยังไงดู อือหือกูนะพี่น้องครับเบิ่งคำตาสวดจากจันป่องครับผม มีแต่คำบักเอฟครับผมเอ้ย เอาดู เอ้ย มันเป็นตะยานเดี๋ยวพอเอาพี่แซ่บป่ะลูก
อืม
เอิญแฟนครับมากินน้ำกันได้ลูกเร็ว
ยังไม่เริ่ม มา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 
เออ นะครับก็บรรยากาศย่ามกับคำตะเวนกำลังจิตตกดิพี่น้องครับผมนะน้องเบิ่งแสงครับแสงกับแห้งครับโอ้เสียนะเว้ยเมื่อได้กับทายที่หน้าที่มือมันเหมือนหน้าจันป่องเนาะ
แม่ครับ
เมื่อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเอาแบบแสงแบบ คักๆเลย นะครับ บรรยากาศแบบบ้านเฮาเออ นะฮะ เอ้ย เอ้ย แก้วจันปองแก้ว โอ้ยคักหลาย อืมแซ่บบ่จันปอง
นะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเท่าเชื้ออีสานพัฒถิ่นหากินไกลบ้านทุกๆพื้นที่หลายหม่องหลายบอลพี่น้องที่นะครับมา สู่การสู่งานที่ไปสู่การสู่งานต่างๆประเทศทั้งเมืองนอกเมืองหน้าหลายพื้นที่นะครับพี่น้องครับเอาสู่ๆพี่น้องครับผมนะฮะบลากินผักบ่
ผัดเนี่ย
โอ้นะครับผมสู่ๆครับผมทุกท่านนะครับเอาผักกันร้านเนี่ย
ผัดผักอะไร
เออยิ้มอะไรเยอะเอาเออแก้วนะครับขอทุกท่านครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสโควิดซากลับมาบ้านเฮามาเยี่ยมยามถามข่าวพื้นที่อ่าอีสานบ้านเฮานะครับผมเซียงเพ้วเมืองสกลนคร
อะไรวะ
ตอนรับตอนนะครับเมื่อกี้มันกันกับพี่ชายที่มาจากอำเภอราศีสไลนะครับเพิ่นมาเฮ็ดงานเนาะจันปองเนาะแม่นกันด้วยสันเขื่อนพอดีแวะผ่านมาพอดีกันเลยนะครับมาถ่ายรูปนำซื้อก่อนเมื่อกี้ซื้อก่อนซื้อคือ
ยังก็พี่แอดครับพี่แอด
จำซื้อแล้วบ่ได้ เอ้พี่แอดเนาะเออ
พี่แอดครับ
แอด แอดราศีสไลครับพี่น้องครับเอ้าจันปอง
ครับ
เฮ้ยมันจะแซ่บข่อยกินน้ำเจ้าบ่ได้ไหมข่อยกินได้อยู่แต่ข่อยกินบ่แล้วนะ
อันนี้เฮ็ดให้ผอ.บี้ครับมันมันอิ่มครับมันมาแล้วครับ
ฮะ บ่คำของเจ้าได้สั่น
อืมนี่ครับ
อู้รายละเอียดเฮีย นะอือหือ ฮัลโหลลุงทอมมากินข้าวมาสวัสดีครับผม มายินโรบิสด้วยกันมา กินข้าวไหมกินข้าวหรือยังวันนี้ กินข้าวหรือยัง กินหรือยัง โอเคคลิปนี้ อือแต่แม่นิ่มไปกินมาเถอะ โอเคลุงทอมวันนี้ Merry Christmas Day I know you อ่าไม่ได้กินฝรั่ง food นานแล้วลองทำโอเคยิบอยู่ Merry Christmas Day ฝรั่ง food ไม่อีสาน food เดี๋ยวรถจวด
ว้าแสงแหม
อืม นะฮะ นะครับสื่อมันพิซซ่าไว้ลุงทอมเมื่อได้กินตะแก้วก็เป็นก็ตำบักฮวงพี่น้อง
เฮ้ยเธอแสงสวยมากเลย
ครับผมอ่ะ บรรยากาศบันไดพี่น้องครับผมที่นี่พังโคนบ้านผมครับจวดพี่น้องจวดจวดอืม
น้ำมองเห็น นั่นครับ
ลุยจันปองลุยใส่ข้าวเมียดู นี่มันต้องกินมั้งแม่เฮ้ย
ฮะพี่แม่
อืม แก้วจันปองแก้วไป ข้ามมาไง สุดยอดหลาย อืมเนี่ยกันเลยพี่น้องครับมาพี่น้องครับมากินกันครับเอาดีนะเอายังเกิดสามสิบสี่กีบบ่นี่ ข้างหน้าบ่
ข้างหน้าครับ
อืม ครับผมเอาดู ลุงทอมกินได้ไหม
อืม นี่คือมาใจหนาเนาะ
เออ อ๋อ เออลืมไปว่าพี่เอ็นเจนิ่มแกไม่แกไม่กินเนื้อวัวครับลืมไป ไอ้
อืม
แก้ว
น่าไม่พ่อวะ
สุดยอดหลายพี่น้องครับบรรยากาศครับอ่ะมีโอกาสมาเที่ยวพังโคนมาเยี่ยมยามทำข่าวผมเซียงเพียวเมืองสกลนครพี่น้องครับถ้าบ่ไปข้างหน้าซื้อพี่น้องมาเล่นสันเขื่อนให้พี่น้องเด้อนะครับมาสัมผัสมาเอาบรรยากาศที่แซ่บบรรยากาศนัวๆมองนี่ครับที่นี่เขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครมาจวดจาดฟัดเบิ่มมากินข้าวน้ำซ้ำป่าหรือว่าไปท่องหน้าผมเซียงเพียวเมืองสกลนครก็ได้สำหรับมื้อนี้พี่น้องครับขอบคุณผลิตภัณฑ์นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาจานนะครับน้ำยาซักผ้าน้ำยาต่างๆของผลิตภัณฑ์ไอริสลี่นะครับเด้อนะครับขอบคุณพี่สุภชัยนะครับที่ส่งมาครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด ห้า ห้า หก แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม เจ็ด ห้า ห้า หก แปดครับผมเอาอยู่ในสบายพ่อกับในเมื่อนาเป็นคลิปใดขอบคุณหลายสำบายพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อนาไปกินยังเมื่อนา
ฮะ
จะกินหมูกระทะบ่ได้กินครับบ่ได้กินด้วยแล้วมั้ง
แม่ครับหมูกระทะก็บ่ได้กินครับ
เดี๋ยวพาไปกิน
ครับครับเดี๋ยวพาไปเลยครับ
แก้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ได้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ ไม่ยังล่ะ
ยังหลับดิ
<laughs> อยู่ ไม่ยังล่ะ
สวัสดีครับไอ้ครับมาจากไสนอครับเนาะ
โอ้มาจากอ่าทางศรีสะเกษครับ
อำเภอได้ไอ้
ราศีสไลด์ครับ
ซื้ออย่างเนาะพี่
อ๋อผมชื่อชื่อแอดครับ
พี่แอดครับมาจากราชสีไหลศรีเกตครับเพิ่นมาทั้งอ่างมาการมางานทางสกลนครนะครับผมขอบคุณไอ้ไส้ครับที่ทักทายกันเนาะบรรยากาศที่เขื่อนอุดมเฮาครับไอ้ไส้ครับหมดจดกันไป
ครับผม อ๋อเซินแสบครับเซินแสบขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมครับ
ขอบคุณอะไรครับไอ้ครับฝากติดตามเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณแอดทางอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีเกษพี่น้องครับบรรยากาศอ่าเขื่อนอุ่นบ้านเฮาครับ